สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสะไหวพารวยครับ FC ครับผม ตามแนวทางของคุณแม่ปริศนาครับ คุณแม่ปริศนานี่นะครับเนาะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข่า50เต็มๆนะครับเด้อ FC ครับผมอันนี้คือหลักฐานยืนยันเนาะครับเนาะ FC ครับผม50ครับ105 5ออก5 05ออก50เน้น2อันด้วยครับเลขที่บ้านเพิ่น105นะครับเนาะแล้วก็ เอียงของเพิ่นอีกนี่052นะครับ FC ครับตัวเน้นๆเพิ่นคือ05แต่ว่าเลขออก50ก็ถือว่าของคุณแม่เพิ่นเข่านะครับเด้อ FC ครับผมอันนี้คือหลักฐานยืนยัน งวดที่ผ่านมาของคุณแม่ปริศนาครับ FC ผม เพราะว่าตอนนั้นไล่สดนะครับว่าออกไล่สดให้เพิ่นบ่ได้แคปคลิปสั้นไว้งวดนี้ก็เลยมาทำคลิปสั้นเอาไว้ให้ FC ทุกท่านทุกคนก่อนครับก่อนที่เข้าไปชมคลิปของคุณแม่ปริศนา FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกะพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะเอาบ้านนี้สิต่อสายไปหาคุณแม่ปริศนาฟังคุณแม่สิเว้าสู่ฟังว่าทางบ้านได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ FC ครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้แสดงความดีใจด้วยนะแม่เนาะ
ค่ะได้ไหมคะ
พ่อไหวไม่ได้ซื้อเลยครับผม <laughs> ก็ไม่รู้
<laughs>
FC จะได้หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อค่ะ
ครับผม ก็ เลขที่บ้านนี่มาประจำเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
งวดก่อนก็105นี่ก็มา 51
ได้ 77ด้วยอายุคุณแม่ค่ะ
โอ้คุณแม่ก็พูดอยู่นะอายุ77ใช่ไหม
ใช่อายุ77ปีค่ะ
โอ้ยพ่อไหวไม่ได้ลง77ให้
ค่ะพูดอยู่ค่ะแต่ก็ให้ลงแต่อะไรนะคะเลขที่บ้านกับไออายุค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
เลขที่บ้านก็10
ก็ได้77อายุคุณแม่อยู่ค่ะถ้าเห็นคุณแม่ทีไรจะมา77กับ72ค่ะ
โอ้ครับ โอ้โอ้ครับผม
แล้วก็พศเขาตอนที่ออก272แล้วก็872แล้วก็478นั่นน่ะ
อืม
แม่เขามาให้อ่ะค่ะ
โอ้ครับอืม
ตอนนั้นที่ออกติดต่อกันสามตัว3-4งวดตอนนั้นนะคะ
ครับผมครับ
แม่เขาบอกเขาใบ้ให้บอก
อืม
ถามเขาบอกว่าแม่มาแล้วทำไมมาอีกก็มาแล้วก็มาอีกได้เขาแบบเขาบอกตรงๆไม่ได้ค่ะ
โอ
ก็เล้ย
ครับ
จำไว้ถ้าเขามา
เออครับผม
ตัวนี้จะมาค่ะ7จะมาค่ะ
โอ้ครับผมเนาะอืม
เพราะพศเขา2478อายุ77ปีค่ะ
ครับผมครับผมอืมอืมอืม
ค่ะ ถ้าเห็นเขาแล้วจะมาทุกครั้งค่ะ
โอ้ครับผม <laughs> เป็นไงงวดนี้คุณแม่
ค่ะ ค่ะงวดนี้ แฟนให้843ค่ะทะเบียนรถเขาค่ะ
โอ้เขาให้ไปดูที่รถเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม ให้ไปดูที่รถ
ค่ะ
อืม
กะ 044ค่ะ
อ๋อ อืมเขามาบอกคุณแม่ตอนไหนครับผม
ตอนหวยออกค่ะ
โอ้โห
ให้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะ
อืม
ข้างล่าง61ค่ะ
843
กับ844ค่ะไอ้044ค่ะ
843
เขาบอกต่อกันแน่แต่ไม่รู้ไอ้แบ่งเป็นสามไอ้สองชุดก็ได้ค่ะแต่เขาบอกต่อกันอ่ะ843กับ044อย่างเงี้ยเขาให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่อะค่ะ
ครับผม โอ้ 044
ค่ะ
อืม
ก็ค่ะไอ้แล้วก็61ค่ะ
61ล่าง
ค่ะแค่นี้ค่ะ
โอ้ครับผม อืม
เขาบอกว่าถ้าเลขที่บ้านมาแล้วเขาไม่ให้ทิ้งทะเบียนรถค่ะ
อ๋อ
ค่ะทะเบียนรถ843กับ61ค่ะ
843กับ61
ที่ออกตอนนั้นอ่ะทั้งบนทั้งล่างอ่ะ843กับ61ตอนนั้นที่เคยเล่าให้ พ่อสวัยฟังแล้วที่มันออก843 61 งวดนี้เขาให้หยิบจากลอตเตอรี่อีกค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
อืม เอาไปจับลอตเตอรี่ใช่ไหมครับเขา
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าให้ไปจับลอตเตอรี่เลย
ใช่ค่ะ
อ๋ออาจจะมาสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็ได้เนาะ
แต่ ไม่รู้ให้จับลอตเตอรี่ไม่รู้มายังไงไม่รู้อะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม เป็นหกตัวเลยใช่ไหมครับเออคุณแม่ที่บอกเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ก็แยก3ตัวเป็น2ชุดก็ได้ค่ะ
อืม อ๋อสามตัวเป็น
ถ้าหา843ไม่ได้ก็หา044อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม843 044
ค่ะ
สองตัวนี้61ตัวเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าถ้ายังไงเดี๋ยวเขาจะมาย้ำให้ค่ะแต่นี่เขาบอกให้หยิบจับที่เป๋าตังไว้ก่อนนะคะ
ครับผมอืม
ค่ะ
ไปหยิบ อืมพอหวยออกปุ๊บก็มาบอกเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะเขาจะมาบอกเลยค่ะกลัวหยิบจับในเป๋าตังไม่ได้ค่ะกลัวจะหมดค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผมอืม
ค่ะ
งวดที่แล้วทางบ้านได้เยอะไหมคุณแม่
กัน 01นะคะ
ฮะ
กัน01เลขที่บ้านเพราะ51แล้ว50แล้วเขาให้กัน01ค่ะ
อ๋อเลขที่บ้านที่ยังไม่ออกคือ 01
ใช่ค่ะ
ครับผม กันเอาไว้คือ01
ค่ะ กันไว้ซื้อไม่ซื้อก็บอกไว้เผื่อมาเหมือน77ค่ะ
ครับ ครับผมอืม
ค่ะถ้าเยอะก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะแต่ก็บอกไว้เผื่อมาค่ะเผื่อคนมีทุนหยิบเอาค่ะ
ครับผมใช่ใช่ โอ้ 01 01เนี่ยมันเป็น07ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
อืม
แต่ก็กลัวเยอะไปเหมือนตอนนั้นที่เขาให้เงิน7,500ค่ะก็มา700ค่ะ
ครับ อืมกันเอาไว้คือ01กับ 07
ค่ะตอนเลขที่บ้าน105แต่มันมา700ค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะ
อืม ตัวกันเนาะ
เพราะจะอยู่วนเวียนเงี้ยถ้าเห็นเขามา อายุเขากับเลขที่บ้านตัวเดียวกันเหมือน51อะค่ะ
ครับ
51จะมาสองครั้งถ้าเห็นเขาอะค่ะ
อืม
ค่ะถ้าเห็นเขากับพ่ออะจะมา50 51อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
มาแล้วก็มาอีกได้ค่ะ
เออ เนาะ
ค่ะ
อืมมัน
ก็เหมือน50เขาบอกยังไงก็มาก็เลยเพิ่มอะค่ะ
เออ
ค่ะ ถ้าเขาบอกว่ายังไงก็มาวันนั้นอะโทรบอกพ่อสวัยเสร็จใช่ไหมคะแล้วพอกรวดน้ำเสร็จเขาก็มาอีกบอกให้เพิ่มค่ะยังไงก็มาเขาว่าเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้
ก็เลยเพิ่มตัวเดียวนั่นนะคะ
ครับผม
ลูกคนลูกค่ะ
เออ
ค่ะ
อืม
เขาบอกมากรวดน้ำให้เขาเสร็จแล้วเขาบอกว่าแม่เพิ่มนะเขาว่าเงี้ยยังไงก็มาเขาว่าเงี้ย
โอ
ก็เล้ยเชื่อเขาก็เลยเพิ่มค่ะ
ครับ โอ้
ค่ะ
คง
เพิ่มตัวเดียวค่ะ
โอ้คงได้เยอะอยู่เนาะ
เขาบอกอั้นนะอั้นก็เอาไปเลยเขาบอกอั้นก็เพิ่มเยอะหน่อย <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับผมอืม อืม อืม
ถ้าเขาบอกว่ายังไงก็มาก็จะเพิ่มค่ะเหมือน51อะค่ะ
ครับ อืม
มาแล้วก็มาอีกได้ก็เลยเพิ่มค่ะ
โอ้ครับผมอืม
ค่ะถ้าเขาบอกแบบนี้เขาบอกตรงๆตัวเลขไม่ได้แต่เขาบอกว่า
อืม อืม
เขาบอกแบบใบ้ให้อะค่ะ
เออ
เพิ่มหรือให้เบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เหมือนแม่อะ72ถ้าแม่มาเขาบอกมาแล้วก็มาอีกได้ค่ะก็ 72ตอนนั้นก็ออกสองครั้งค่ะ
อืม อ๋อ ครับใช่ใช่ครับผมครับอืม
ค่ะ ค่ะเหมือน 106อะค่ะ 106ก็สองครั้งค่ะบอกไม่มีใครเชื่อค่ะ
อืม อืม เออ เนาะเนาะอืม
ค่ะ
อืมมันออกได้อีกเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ
ค่ะถ้าเขาบอกว่ามาแล้วก็มาอีกได้คือเลขตัวเก่าจะมาค่ะ
อืม ครับผม
ก็จำไว้อะค่ะ
อืม อืม
แบบเขาใบ้ให้นะคะ
คือ คือ843 044นี่เขามาบอกแต่ต่องวดนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะหวยออกแล้วเขาก็บอกเลยค่ะ
อืม โอ้
เขาบอก 3กับ4ยังไงก็มาถ้าวิ่งรูดก็ได้เลยค่ะ 3กับ4ต้องมาเขาว่าเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อครับผมอืม
ค่ะแต่ประกบ ที่เขาบอกอ่ะ วิ่งรูดมันใช้ทุนเยอะเขาก็เลยบอกตัวเนี้ยผิดถูกก็เดี๋ยวเขาก็มาย้ำให้ว่ายังไงค่ะ
อืม โอ้ ครับผมก็คงจะหลังวันพระคงจะได้รู้นะแม่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมครับ
เพราะวันนั้นเขามาบอกเขาบอกยังไงก็มาเขาบอกเงี้ย
ครับอืม
แต่ถ้ายังไงเขาก็มาบอกเขาจะมาบอก
อืม
ใบ้ให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ครับผมอ๋อ
ก็คุณแม่ก็เพิ่มแค่50ค่ะ
ครับผมอืม
วันนั้นนะคะ รวยๆนะคะถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะ บอกย้ำให้ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ